ครับทางขึ้นพระพุทธยมปฏิขาร เห็นเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยขั้นนะฮะ ครับผมเดินขึ้นไป ก็บอกประมาณร้อยขั้น นะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนดีกว่า ครับผมก็ตอนนี้ก็นี่เลย ประมาณเกือบครึ่งทางแล้ว มันถึงก็เห็นพระ นี่เลยครับพระใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไป ข้างบนเลยนะ นะฮะ ก็มาถึงแล้ว ก็จะเป็น องค์พญานาค เป็น บรรยากาศเหมือนแบบในสวงสวรรค์
ก็จะเกิดไปเป็นเทพแล้ว
ในสวงสวรรค์เลย
ก็มีแล้วขึ้นมาข้างบน เขาก็ทยอยไปเกิด
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเอียงเอียงให้หน่อยเบิร์ด
ก็คล้ายสวงสวรรค์
สู้สู้สู้